สวัสดีค่ะ เอ้าอย่ามาอู้นะ
นี่นะคะนั่นก็เป็นรถของเราที่เรากำลังจะไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถ่าย Vlog one day ไปเที่ยวนอกสถานที่กันนะคะ วันนี้วันที่อะไร
สิบแปด
ตอนนี้เวลากี่โมง ตอนนี้นะคะประมาณ สิบโมงยี่สิบกว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะ ไปขึ้นรถนะคะ ไปกัน เออ ตอนไหนวะ นี่นะคะทุกคนครูครูหมีเนยจะพาเราไปนะคะ
ค่ะ เราจะไปบ้านหลุยค่ะ เราจะพาไปถ่ายติด อะไรไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันอ่าขึ้นรถขึ้นรถ
เจอนักเลงนักเลงรถนะคะ เฮ้ย ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นรถนะคะ ไป
นี่นะคะเป็นอะไร รถออกนะคะ บรรยากาศในรถนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เราถึงบ้านหลุยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันข้างบนนะคะ ไปเจอกันข้างบนค่ะทุกคน นี่นะคะก็มาดูข้างในกันค่ะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นภายในบ้านหลุยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆนะคะ เหมือนจะเป็นห้องห้องนั่งเล่นหรือเปล่า น่าจะขึ้นข้างบนแล้ว นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ก็จะมีรูปนะคะ ก็จะเป็นรอบๆ
บ้านอะไรนะ
กาด
การไผ่พิรมมันต้องมีต้นไผ่ค่ะ
เออการไผ่พิลม นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นทางลงแบบนี้นะ ชิ้นปิ้งโบราณ
เออนะการเคยมาไหม ต่อไปมีเพื่อนเกาหลีพาเพื่อนเกาหลีมาเที่ยว
<laughs> โอ้ด้วย
ตรงนี้เราเรียกว่าเป็น ชมรม พายเรือชมรมพายเรือคายักเก็บขยะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไป
บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะทุกคน
ใครใครไม่เคยไปมิวเซียมลำปางครับ
ตอนนี้เราอยู่แม่น้ำวังนะคะทุกคน บรยากาศก็เย็นๆนะคะ ของลำปางนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงเนาะ ตอนนี้เรากำลังกำลังจะไปที่สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นที่ museum ค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน คือแดดร้อนมากเลย ตอนนี้ก็อยู่ museum แล้วนะคะ นะคะเราอยู่ในห้อง นี่ลงปลานะคะ
บรรยากาศก็เย็นๆ
อันนี้ก็จะเป็นพวกของโบราณโบราณนะคะทางนู้น พิมพ์ดีดอันนี้ก็จะเป็นที่ขายของ museum นะคะ นี่นะคะ